สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับแล้วนี่ครับผมได้ไอเทมใหม่ล่าสุดมาครับเป็นตัวกันขโมยมอไซค์ละกันนะครับเรียกแบบนี้นะเขาเรียกว่าล็อคดิสนะครับพูดสั้นๆนะคือตัวเนี้ยมันจะช่วยป้องกันคนที่จะมาขโมยมอเตอร์ไซค์ของเราได้ตัวเนี้ยมันจะล็อกเข้ากับดิสเบรกของเราคนจะไม่สามารถเข็นไปได้และมีระบบ สัญญาณเตือนภัยด้วยนะครับเราสามารถเปิดให้มันแบบร้องวอวอได้เลยนะครับเฟี้ยวมากตัวนี้ <laughs> ก็คือจริงๆอ่ะไอ้พวกพวกมอเตอร์ไซค์อ่ะคือแต่ละปีเนี่ยมอเตอร์ไซค์หายเยอะมากนะครับแล้วแบบถ้าเราไม่มีสัญญาณเตือนภัยหรือไม่มีล็อกอะไรแบบเนี้ยยังไงก็หายแน่นอนครับเขาเอาไปได้เลยแต่ถ้ามีอันเนี้ยอุ่นใจอย่างน้อยเข็นไปไม่ได้หรือถ้าเข็นหรือถ้ากระแทกปุ๊บเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่าใช่ไหมอ่ะมาเดี๋ยวผมเอามาให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับว่ามันหน้าตาเป็นยังไงทำงานยังไงนะครับนี่อ่านี่เป็นตัวแบบนี้ครับสังเกตได้ว่าตัวนี้มันล็อกอยู่นะครับที่ผมบอกว่าล็อกดิสเบรกเดี๋ยวผมไปใช้ให้ดูนะครับดิสเบรกก็คือจานเบรกของรถมอเตอร์ไซค์อ่ะมันจะเป็นแบบแผ่นกลมๆใช่ไหมแล้วมันจะมีรูรูๆแล้วตัวเนี้ยล็อกเข้ากับรูนั้นแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวต้องไปใช้จริงให้ดูตอนนี้เรามาดูวิธีการใช้งานวิธีการเล่นมันก่อนละกันนะครับอ่าตัวนี้นะครับเรามาดูรายละเอียดเลยตรงนี้นี่เห็นไหมครับอ่า waterproof กันน้ำครับแน่นอนเพราะจอดมอเตอร์ไซค์มันต้องมีตากฝนอยู่แล้วนะครับกดล็อกง่ายๆนะครับขนาด ห้าจุดห้ามิลลิเมตรแล้วก็อ่าระดับเสียงครับหนึ่งร้อยสิบเดซิเบลเลยนะครับแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ในการทำงานนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเสียงดังมากนะอ่าแล้วก็ต่อมาพร้อมกุญแจสองดอกแบบนี้ให้สำรองหนึ่งเผื่อหายนั่นเองนะครับ แล้วก็จะให้ตัวนี้มาด้วยเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับก็คือเอาไว้ไขด้วยแหละเนาะแล้วก็เอาไว้แบบเปิดสัญญาณเตือนภัยประมาณนั้นนะครับตัวนี้ครับเวลาใช้งานอย่างเงี้ยมันคือมันล็อกอยู่แง่งมันอยู่อย่างนี้นะครับเวลาเราใช้เราเอาเจ้าเนี้ยไปติดเข้ากับดิสเบรกเหมือนที่บอกเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนทีนี้ผมให้ดูใกล้ๆก่อนเพื่อจะได้เห็นว่าการทำงานใช้งานยังไงเดี๋ยวตอนไปใช้จริงจะได้เข้าใจกันนะครับ เวลาเราต้องการล็อกครับเราเนี่ยเล็งไปให้ตรงกับดิสเบรกของเรานะครับแล้วก็กดลงไปได้เลยนี่กดลงไปเห็นไหมมันจะแง่งลงมากดให้แง่งเนี่ยเข้ารูของดิสเบรกกึ๊บจบเสร็จเห็นไหมครับแค่นี้เองนี่คือล็อกธรรมดาแล้วนะครับจะปลดล็อกใช้ต้องใช้กุญแจครับปึ๊บหมุน ถึงจะเอาออกได้นะครับแล้วด้วยความหนาของเหล็กมันดูครับทั้งตัวกับตรงนี้มันยากนะที่คีมจะเข้าไปงัดหรือว่าคีมเข้าไปจริงแบบ มันมันไอเหล็กตรงนี้มันใหญ่กว่าตัวคีมเล็กพอที่จะเข้าเนี่ยคือถ้าใช้คีมใหญ่ๆหน่อยอาจจะตัดได้แต่มันก็เข้านี้ไม่ได้อีกเข้าใจไหมอ่าประมาณนั้นนะครับมันก็จะช่วยป้องกันรถเราได้ดีอันนี้คือผมใช้ในกรณีที่ไม่ได้เปิดสัญญาณเตือนภัยนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะนะ อ่าใช้ไงไงเดี๋ยวต้องไปใช้งานจริงให้ดูนะครับส่วนวันนั้นก็เปิดสัญญาณเตือนภัยครับเจ้านี่แหละครับนี่ อันนี้มันแค่พลาสติกให้มาไอ้ยางห่อมาเฉยๆนะไม่มีอะไรนะครับอ่ะ สังเกตนะครับด้านล่างมันจะมีปุ่มสีดำอยู่ข้างในเห็นไหมครับ นี่ปุ่มอย่างนี้นะครับเวลาต้องการเปิดครับเราจิ้มปุ่มนั้นเพราะเราล็อกเสร็จแล้วเนี่ยเราจิ้มปุ่มนั้นไปมันจะมีเสียงอย่างนี้นะครับฟังนะ เอ้ยอันนี้คือได้ยังเนี่ยไม่แน่ใจเดี๋ยว อ่าต้องเป็นเสียงแบบนี้นะครับอ๋อไม่ใช่เสียงเดียวถูกแล้ว <laughs> อ่าไม่ไม่ ติดเดียวอย่างนี้นะครับสมมุตินะมีคนจะมาขโมยและกระแทกเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ อันนี้คือเตือนเตือนก่อนครั้งหนึ่งประมาณว่าแบบอ่าสมมุติว่าเราลืมปิด ปุ๊บเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยอ๋อมันเตือนแล้วนะแต่ถ้าเกิดยังมีการกระแทกอีก โอ้โห เห็นไหมครับ ดังมากแล้วมันไม่หยุดด้วยนะไม่สามารถทำไงให้หยุดได้นอกจากจิ้มปุ่มนั้นปุ่มเดียวแล้วทำไมถึงต้องใช้เจ้านี่รู้ไหมครับทำไมถึงจะต้องทำมันยุ่งยากต้องมีเจ้านี่ด้วยเพราะถ้าเกิดปุ่มมันกดได้ คนที่มาขโมยเขารู้ ว่ามันสามารถปิดตรงนั้นได้เขาก็ กดปิดได้เลยใช่ไหมครับแต่ซึ่งเอาจริงๆนะถ้ามีขโมยมาขโมยปุ๊บกำลังจะแงะรถอยู่ไอ้งัดรถอยู่ปุ๊บ อันนี้ดังเขาวิ่งแล้วเขาไปมานั่งหาที่ปิดหรอกถูกไหมเพราะถ้าเกิดมันดังปุ๊บเป็นจุดสนใจแล้วคนจะมาดูและอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าเนี่ยน่าจะช่วยชีวิตอ่าไม่ใช่ช่วยชีวิตดิช่วยให้การโจรกรรมมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยมันมันยากขึ้นไปได้เยอะเลยนะครับคือถ้าเรามีไว้เราอุ่นใจแน่นอนบางทีกลางคืนเราอาจจะไม่ได้จอดรถในบ้านอาจจะไม่มีที่จอดหรือว่าเป็นหอพักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ล็อกตัวนี้ไว้เปิดสัญญาณการขโมยด้วยสบายใจแน่นอนครับนะอ่าประมาณนั้นนะครับ อ่าตรงนี้เพื่อนๆสงสัยว่าถ้าเกิดไขเงี้ยหายไหมไม่หายครับเอาใหม่อีกทีนะ อ่ะดังแล้วนะครับ เห็นไหม ไม่หาย จะหายอย่างเดียวก็คือต้องเอาเจ้าเนี่ยไปกดเท่านั้นถึงจะหายไม่งั้นยังไงก็ไม่หายนะครับตัวนี้อ่าเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีสองอย่างหนึ่งคืออะไรที่พอจะจิ้มเขาไม่ได้กับกุญแจนี้ก็อาจจะพกติดกับกุญแจรถไว้เลยก็ได้นะครับเวลาเราไปจอดที่ที่มันสุ่มเสี่ยงเราก็ล็อกไว้ซะเพื่อความปลอดภัยนะอ่าถ้าเขาอยากจะจริงๆเขาต้องถอดล้อเราออกอ่ะอ่ะซึ่งงั้นมันก็ก็ยากลำบากเกินเนาะนะอ่าก็ตัวนี้แหละที่จะช่วย save ชีวิตของอ่าไม่ใช่อีกแล้ว save ชีวิตอีกแล้วก็จะช่วยให้โจรมาขโมยรถเรายากกันเองพูดง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงที่รถกันดูดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวผมติดตั้งให้ดูนะครับว่าเวลาจะใช้อ่ะมันต้องทำยังไงกันบ้างนะครับอ่ะมาดูกันครับล็อกดิสก็คือต้องล็อกตรงนี้ครับที่จานเบรกนะครับเผื่อบางคนไม่รู้ครับว่านี่คือจานเบรกเวลาเรากดเบรกปุ๊บตรงนี้มันก็จะจับจานนี้รถล้อก็จะหยุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตรงนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นรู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 แบบนี้นะครับอันนี้อยู่ที่รถด้วยครับเหมือนอย่างเงี้ยรถของผมเนี่ยมันจะมีแต่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังอ่ะ ถ้าเป็นด้านหลังมันไม่มีนะครับอ่ะตัวนี้มันจะเป็นระบบระบบสายพานไม่ได้เป็นระบบโซ่มันเลยจะไม่มี จานเบรกด้านหลังนะครับมันจะเบรกอยู่ข้างในตรงนี้เลยมันจะใส่ไม่ได้นะครับใส่ได้แต่ด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งอาจจะแตกต่างกันเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูอ่ะที่บ้านก็มีแค่นี้ซะด้วยครับอันนี้จะเป็น Honda Wave นะครับก็เหมือนกัน อ่าก็ด้านหลังก็จะใส่ไม่ได้รูมันจะเล็กเกินไปจะใส่ได้ก็คือข้างหน้าเหมือนกันนะครับนี่ข้างหน้าก็จะเป็นดิสเบรกเห็นไหมเหมือนกันจานเบรกอย่างนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันก็ใส่ตรงนี้นะครับอ่ะมาเดี๋ยวใส่ให้ดูครับครับตัวนี้เวลาใส่ครับแค่เอามือกดตรงนี้เฉยๆไม่ต้องทำอะไรมากครับเราเล็งให้ตรงกับรูไหนก็ได้เลือกรูอะไรชอบรูไหนใส่ไปจะใส่บนใส่ล่างใส่ได้หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็ลองใส่ด้านข้างนี้ให้ดูนะครับเนี่ยแล้วก็กดไปหารูบางทีมันจะไม่เจออยู่แล้วอย่างเงี้ยครับหารูให้เจออ่ะพอรูเจอปุ๊บเรียบร้อยติดเห็นป่ะ แค่นี้ก็จะเข็นไม่ได้แล้วเวลาเข็นปุ๊บมันจะชนมันจะหมุนไปต่อไม่ได้พอชนปึ๊กไปต่อไม่ได้จบเลยนะครับอันนี้คือไม่ได้เปิดสัญญาณการขโมยนะครับเวลาชนก็จะไม่เป็นไรไม่ดัง เห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมต้องหันมาด้านหน้าไม่งั้นมันผมก็มองไม่เห็น <laughs> อ่ะ อ่ะเอามาอีกทีนะครับสมมุติว่าเข้ามาอย่างนี้อ่ะ ล็อก เหมือนกัน หาไม่เจอหาไม่เจอ อ่ะโอเคล็อกแล้วนะครับ เอ้ยแบบนี้ไม่ได้มองไม่เห็น <laughs> เออเอามาเอามาเอามา แสดงว่าถ้าเกิดเราจะเปิดสัญญาณขโมยต้องล็อกรูนอก <laughs> ใส่รูนอกไปอ่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เนี่ยมันจะแค่แรกๆหรอกมันจะเล็งไม่ถูกเดี๋ยวพอใช้บ่อยๆชินก็รู้เองนะครับ หาจังหวะได้อันนี้ผมเพิ่งใช้เหมือนกันครั้งแรก หาจังหวะไม่เจอ ไหนรูอยู่ไหน อ่ะโอเคล็อกได้แล้วครับทั้งอย่างนี้ถึงจะสามารถเปิดสัญญาณการขโมยได้เปิดอย่างนี้ เรียบร้อย เห็นไหมเสร็จถ้าเกิดมีคนมาชน เห็นไหมครับ เรียบร้อยเลยอ่า ปิดได้อย่างนี้อย่างเดียวเห็นไหมอ่าแต่พอปิดแล้วปุ๊บมันจะไม่ได้นะถ้าเราอยากใช้ต้องเปิดใหม่อีกทีอย่าลืมด้วยนะครับอ่าเวลาจะออกก็ต้องใช้กุญแจเท่านั้นถ้าไม่มีกุญแจมันไม่ได้นะครับมันแข็งมันตัดไม่ได้แหละพูดง่ายๆนะนี่นะใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยครับและขนาดเล็กกระทัดรัดเราก็สามารถพกสิทธิ์ติดใส่ใต้เบาะใต้รถได้เลยนะครับเวลาจะใช้ก็เอาออกมาใช้เลยกุญแจตัวนี้แนะนำว่าผูกติดกับกุญแจรถเราเลยนะครับไม่งั้นลืมแน่นะเยี่ยมทีนี้ก็มีคำถามมาต่อครับว่าแล้วถ้าแบตหมดล่ะทำอย่างไรนะครับ ก็ ต้องเปิดมาใส่แบตนะครับซึ่งการเปิดใส่แบตนี่สังเกตได้ว่ามีช่องไขๆตรงนี้นะครับก็เจ้าตัวเดิมนี่แหละตัวนี้ตัวเดียวเลย <laughs> เนกประสงค์มากอย่าทำหายก็พออ่ามาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเราขันเปิดน็อตทุกจุดเลยนะครับโอ้โหแน่นมาก ไหนเขาบอกให้เปิดง่ายๆมันไม่ง่ายเลยเนี่ยแน่นปึกเลย <laughs> โอ้ อืมเปิดไม่ได้ <laughs> เอาเป็นว่ามาถึงเวลาจริงก่อนแล้วกันนะครับ มันเปิดมูมันแข็งมากจริงนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูรูนี้ดิเห็นไหม โอ้แข็งเป๊กเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรเอาว่าแบตเริ่มต้นที่มามันใช้งานได้นานนะครับ แต่นอกจากเฮ้ยใช้มาแบบ สองสาม ปีแล้วไงถึงเวลาต้องเปลี่ยนต้องอะไรเงี้ยก็ก็ค่อยหาวิธีงัดเอานะครับ ก็คือใช้ตัวนี้แหละ เปิดสามรูนี้ปุ๊บ เปิดออกมันจะมีช่องใส่แบตเตอรี่เขาบอกอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับจะมีแบตเตอรี่อยู่แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะ ไม่ยากไม่ยากตรงนี้ให้ถึงเวลาก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> อ่านี่นะครับผมแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ขับมอเตอร์ไซค์แล้วอาจจะต้องในจอดในที่ที่ไม่ได้อยู่ในบ้านอะที่อยู่ข้างนอกที่สุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าควรจะต้องมีไว้นะครับ อย่างน้อยไม่เปิดใจการขโมยก็ได้ ล็อกไว้เขาเข็นไม่ได้ มอไซค์ถ้าเข็นไม่ได้คงไม่มีใครพยายามที่จะขโมยหรอก นอกจากแบบเอารถกระบะมายกขึ้นรถทั้งคันจริงๆโอ้ อันนั้นก็ต้องยอมแหละ จะให้เป็นยังไงก็คงหายนะครับ เออใช่ แต่ถ้าเกิดเราเปิดสัญญาณเตือนภัย ยกขึ้นปุ๊บร้องปั๊บเลย อ่านั่นก็ช่วยได้อีกทีนะครับ เห็นไหมมีแต่ประโยชน์นะครับ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจก็จัดกันได้นะครับ ผมได้สินค้าไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ถ้าเอาไปอย่าลืมนะครับพกกุญแจไว้ด้วยนะใช้ทีละดอกเหมือนกันหายดีหายดีสองดอกนะครับเอาทีละดอกติดกับกุญแจรถเรานั่นเองนะครับนะอ่านี่ครับก็คือล็อคดิสครับกุญแจอ่าที่จะช่วยให้การขโมยรถของโจรนั้นยากขึ้นครับมาปกป้องรถของเราได้นั่นเองนะล็อคดิสครับเยี่ยม งั้นไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับถ้าไว้เดี๋ยวผมเจอของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆอะไรยังไงแบบนี้เดี๋ยวจะเอามารีวิวเอามาแนะนำเอามาทดลองใช้ให้ดูแบบนี้นะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ